วิธีการจองซื้อหุ้นกู้บริษัทศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนผ่าน K-myinvest จากธนาคารกสิกรไทยนะครับมีวิธีการจองซื้อนะครับท้ายคลิปวิดีโอเพราะนั้นดูให้จบคลิปวิดีโอนะครับบริษัทศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนเสนอขายหุ้นกู้นะครับครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกหกเจ็ด เป็นหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์มีหลักประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะครับ ออกเสนอขายหุ้นกู้จำนวน สี่ ชุดด้วยกันนะครับเสนอขายผู้ลงทุนทั่วไปสามารถจองซื้อได้ผ่าน K-myinvest นะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับหุ้นกู้นะครับสี่ชุดที่ว่ามานี้ได้แก่นะครับชุดที่หนึ่งหุ้นกู้อายุ หนึ่ง ปี สิบ เดือน ยี่สิบเก้า วัน อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ชุดที่สอง หุ้นกู้นะครับอายุ สอง ปี สิบ เดือน อัตราดอกเบี้ย สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีหุ้นกู้ชุดที่สาม หุ้นกู้ สาม ปี สาม เดือน สิบเจ็ด วัน อัตราดอกเบี้ย สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หุ้นกู้ชุดที่สี่ สี่ ปี สิบ เดือนนะครับ อัตราดอกเบี้ย ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนเสนอขายผู้ลงทุนทั่วไป จองซื้อวันที่ สิบเก้า ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม มกราคม สองห้าหกเจ็ด ผ่าน K-myinvest นั่นเองนะครับ จองซื้อขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาท และทวีคูณครั้งละ หนึ่งแสน บาท เราไปดูจุดเด่นกันดีกว่าจุดเด่นกลุ่มบริษัทประกอบธุรกิจให้บริการสินเชื่อรายย่อยนะครับ ซึ่งประกอบธุรกิจหลักสินเชื่อรายย่อยแบบมีหลักประกันนะครับ ประเภททะเบียนรถเก่าทุกประเภท แล้วก็บ้านโฉนดที่ดิน สินเชื่อรายย่อยแบบไม่มีหลักประกันภายใต้การกำกับบริหารสินทรัพย์ก็มีนะครับ แล้วก็มีบริการรับจ้างติดตามหนี้และบริการที่ปรึกษาและให้คำแนะนำเกี่ยวกับธุรกิจสินเชื่อนั่นเองและตัวหุ้นกู้ศรีสวัสดิ์นะครับ เคยออกหุ้นกู้มาแล้วถึง สี่สิบแปด ชุดตั้งแต่ปี สองห้าห้าเจ็ด และมีประวัติการชำระหนี้ที่ดีตลอดมา นี่คือจุดเด่นหลักๆนะครับของตัวหุ้นกู้ศรีสวัสดิ์วัตถุประสงค์ของการออกหุ้นกู้ ผู้ออกหุ้นกู้มีวัตถุประสงค์จะนำเงินที่ได้จากการเสนอขายหุ้นกู้ในครั้งนี้ไปใช้ชำระหนี้คืนจากการออกตราสารหนี้ภายในเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นั่นเอง และหรือนะครับบางส่วนจะนำไปเป็นเงินหมุนเวียนนะครับทุนหมุนเวียนในบริษัทภายใต้ภายในปี สองห้าหกเจ็ด นั่นเองนะครับ ตัวอันดับความน่าเชื่อถือนะครับหุ้นกู้และตัวบริษัทเป็น สาม บี บวกนะครับ บี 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 บวก แนวโน้มอันดับเครดิตนะครับความเสี่ยง ห้า อยู่ที่อันดับ ห้า ใน แปด อันดับความเสี่ยง โดยบริษัทที่เรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก จองซื้อขั้นต่ำ หนึ่งแสน ทวีคูณครั้งละ หนึ่งแสน เสนอขายผู้ลงทุนทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคำเตือนและความเสี่ยงคำเตือนและความเสี่ยงที่สำคัญความเสี่ยงจากแนวโน้มการเกิดหนี้สูญสูงขึ้นนะครับการดำเนินธุรกิจให้บริการสินเชื่อและผู้ออกหุ้นกู้มีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดสินเชื่อที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ เอ็น พี แอล นะครับหากขาดความระมัดระวังในการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อและขาดระบบการควบคุมภายในที่ดี ความเสี่ยงจากการไม่สามารถติดตามหลักประกันได้เนื่องจากหลักประกันของสินเชื่อโดยส่วนใหญ่ของกลุ่มบริษัทเป็นอสังหาริมทรัพย์หรือสินเชื่อที่เคลื่อนที่ได้นะครับดังดังนี้นะครับรถยนต์รถจักรยานยนต์นะครับซึ่งมีความยากในการติดตามหลักประกันหากลูกค้าค้างชำระค่างวดมากกว่าหลักประกันประเภทอสังหาริมทรัพย์ประเภทอื่นๆเช่นบ้านที่ดินเป็นต้นหากกลุ่มบริษัทไม่สามารถติดตามหลักประกันเพื่อนำมาใช้ชำระหนี้ได้ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อในแง่ลบนะครับและฐานะทางการเงินและผลการดำเนินงานของกลุ่มบริษัทโดยตรง ความเสี่ยงจากการแข่งขันในอุตสาหกรรมด้วยธุรกิจนะครับของผู้ออกหุ้นกู้เป็นธุรกิจที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือหรือลงทุนเครื่องมือนะครับหรืออุปกรณ์สำหรับการดำเนินงานนะครับเป็นจำนวนมากและไม่จำเป็นจะต้องได้รับการอนุมัติ หรืออนุญาตใดๆจากหน่วยงานใดๆนะครับทำให้ผู้ประกอบการรายใหม่สามารถกระโจนเข้ามานะครับมาแข่งขันได้โดยไม่มีขีดจำกัดเพียงแค่มีแหล่งเงินทุนสำหรับการปล่อยสินเชื่อเท่านั้นทำให้คู่แข่งรายใหม่นะครับเข้ามาในอุตสาหกรรมมากยิ่งขึ้นและความเสี่ยงของผู้ออก ผู้ค้ำประกันนะครับคือบริษัทศรีสวัสดิ์ พาวเวอร์ สองพันสิบสี่ จำกัดเนี่ยหรือผู้ค้ำประกันเป็นบริษัทที่ผู้ออกหุ้นกู้ถือร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า และผลการดำเนินงานของผู้ค้ำประกันมีผลต่อความสามารถในการชำระหนี้ของผู้ออกหุ้นกู้อย่างมีนัยสำคัญ แล้วก็การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลนะครับ ก่อนการลงทุนนะเพราะผู้ลงทุนอาจจะได้รับอัตราดอกเบี้ยและเงินต้นไม่เป็นไปตามที่คาดหมายนั่นเองและหากลูกค้าต้องการจะขายนะครับตัวหุ้นกู้นี้ก่อนครบกำหนดก็ต้องติดต่อทางธนาคารพาณิชย์หรือบริษัทหลักทรัพย์เพื่อให้หาผู้ซื้อให้เองนะครับทางธนาคารหรือบล.อาจจะไม่ได้รับซื้อไว้เองตลาดหลักทรัพย์ตราสารหนี้ในประเทศไทยเนี่ยมีสภาพคล่องค่อนข้างต่ำทำให้ไม่สามารถขายได้ได้ในทันทีและหรืออาจจะไม่สามารถ ขายได้เท่ากับราคาที่เราซื้อมานะครับโดย ความต้องการเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของตลาดณขณะนั้นนะครับกรณีขายได้กำไรกำไรที่ได้จะถูกหักภาษีนะครับณที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรนั่นเองนะครับ เสนอขายผู้ลงทุนทั่วไปเปิดจองซื้อผ่าน K-myinvest นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการจองซื้อผ่าน K-myinvest กันทีละขั้นตอนนะครับช้าๆนะเพราะนั้นดูจบก็สามารถไปจองซื้อกันเองได้นะครับ การจองซื้อหลักทรัพย์ผ่าน K-myinvest และการชำระผ่าน K-Plus สามารถนำไปใช้ได้กับหุ้นกู้ทุกตัวที่ เปิดขายนะครับผ่าน K-myinvest จากธนาคารกสิกรไทยนะครับทุกตัวที่เปิดขายผ่านเว็บไซต์หลักการเอาไปใช้ได้หมด ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเข้าเว็บไซต์กสิกรแบงก์ ดอท คอม สแลช เค มาย อินเวส ก่อนเลือกหลักทรัพย์ที่ต้องการจองซื้อของคุณนะครับ แล้วก็กดปุ่มจองซื้อหลักทรัพย์ กรอกเลขประจำตัวประชาชนนะครับเบอร์มือถือ K-Plus นะและกดปุ่มยืนยันตัวตนผ่าน K-Plus เพราะนั้นคุณต้องมี K-Plus ก่อน หากท่านยังไม่เคยยืนยันตัวตนให้นำบัตรประชาชนของคุณไปยืนยันตัวตนที่จุด K-Check ไอ ดี นะครับค้นหาจุด K-Check ไอ ดี ได้นะ คราวนี้คุณก็ ไปหาจุด K-Check ไอ ดี ที่เพื่อยืนยันแล้วก็สอดบัตรประจำตัวประชาชนไป เพื่อยืนยันที่ตัวตนที่จุด K-Check ไอ ดี นะครับ อ่านเงื่อนไขและอ่านเงื่อนไขต่างๆ แล้วก็กดยอมรับนะครับ ลูกค้านะครับจะได้ notification นะครับเพื่อทำการถ่ายรูปหน้านะครับเพื่อยืนยันตัวตน เมื่อระบบสแกนใบหน้าสำเร็จก็ดำเนินการต่อ ตรวจทานข้อมูลส่วนตัวตัวนะครับใน K-Plus อีกครั้งนะครับ ดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ข้อมูลอาชีพ ข้อมูลการศึกษา ข้อมูลการทำงาน กดปุ่มถัดไป อ่านนะครับ ข้อมูลนะข้อตกลงของการใช้ K-myinvest นะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับ ศึกษาและตกลง นะครับ อ่านข้อมูลนะครับของหลักทรัพย์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงต่างๆ หรืออะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ติ๊กตกลงและยอมรับ ทำแบบประเมินความเสี่ยงนะครับ ว่าคุณเหมาะสมหรือเปล่านะครับ ถ้าถ้าหมดอายุแล้วก็ทำใหม่นะ ถ้ายังไม่หมดอายุก็สามารถไปต่อได้เลยนะครับ ระบุจำนวนที่จองซื้อและวิธีการรับหลักทรัพย์นะครับมาระบุไปจองซื้อกี่หน่วย หน่วยละ หนึ่งพัน บาท จะจองกี่หน่วยก็ว่าไป ตรวจสอบรายการขั้นสุดท้ายนะครับ ก่อนกดยืนยัน ระบบนะครับก็จะทำการหักเงินของคุณนะผ่าน K-My เอ่อ K-Plus นั่นนั่นเองนะครับ ระบบจะส่ง เอส เอ็ม เอส และอีเมลหลังการชำระเงินเพื่อยืนยันว่าคุณได้จองซื้อสำเร็จนะครับ ประมาณนี้นะ